เอาพาวินเข็นน้องเลย เข็นดิลูก เข็นไปไปเดินไปไป เออ เออ เดินไป <laughs> วิ่งเร็ววิ่งเร็ว ไหนดูสิน้องเอด้าดิ โอ้โห พี่ชายเข็นให้ น้องเอด้าหลับเลยเอาเข็นไปลูกเข็นไป โอ้โห เก่งจังเลย พี่วินเก่งจังเลย พี่วินช่วยหม่าม้านะ เข็นไปลูกเข็นเข็นไปไป
เขียนเนี่ยเขียนนกเขียน เฮ้ยเหมียวเหมียว
ไหนอ่ะอุ้ยเหมียวข้างหลังพาวินเขาล่ะเขาล่ะข้างหลังเหมียวเหมียวนู่น
มาคัดปุ๊บ
คัดเด่นเห็นป่ะ เห็นป่ะ กลัวกลัวเห็นป่ะน่ะ
โอ้ยเน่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 อย่าเข้าไปใกล้พอดีมันอย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันตบเอา
เอาเร็วมันกลัวมันกลัวเลย ไปเลย
ไปไป เดี๋ยวมันตบเอาเดี๋ยวมันใช่เดี๋ยวมันตบเอา
ดูนะวันนี้มีลมในการแต่งตัว ในการแต่งตัวซะก่อนอุ้ยจะเบะทำไมอะลูกฮะ จะเบะทำไม เดินเล่น9 องศาวันนี้ พาวินมาเตะฟุตบอล พาวินมาเตะฟุตบอล อะไรลูกเข็นน้องเปล่า เข็นน้องเปล่ามา เข็นน้องเข็นน้องเลย เข็นน้อง น้องไปก่อนเหรอโอเคขอบคุณครับ โอ้โห ช่วยนำทางช่วยนำทางไปไปคัดไปแล้วคัดไปแล้ว คัดไปแล้วลูกไป ไปเดี๋ยวมีรถมาแล้วเข้ามา หลับสนิทเมื่อกี้ อยู่ในบ้านตื่นกินนม ไว้2ขยัก แล้วก็หลับเลย หลับเลย พี่วิน พี่วินไม่ไปเตะฟุตบอลเหรอลูก ไม่เตะฟุตบอลกับป๊าป๊าโอ้วิ่งเลยเหรอลูกโอ้โหโอ้โห โอ้ตายแล้ววิ่ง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  โอเค ดูหน้าพี่วินก่อน ดูหน้าพี่วินก่อนเหนื่อยไหม เฮ้ยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมมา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 อ่ะมาเข็นมาเลย หนาวแล้วเนี่ยขี้มูกไหลแล้วนะ หนาวหรือเปล่า ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยเดิน บิลล่ะโอ้บิลล่ะเยอะแยะเลยลูก ดูสิ ไปไหนละเหมียวเหมียวไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเหมียวกัดเดี๋ยวเหมียวกัด เหมียวเหมียวดุป่ะไม่รู้น่ะตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยปะ โอเค ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย